เอากราบสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็
ยำปลาหมึก
มา
จะสั่งยังเนี่ยเฮ้ยหมัง
กินยำปลาหมึกพี่น้อง
น้องน้ำปลาหมึก ตำกุ้ง
มากินน้ำกันมาพี่น้องมา
ปลาเงือก
ปลาโต สะพอน
จักเราเอาเพียงปะ
สะพอนถือเลขกันวันนี้
อืม
เฮงเฮง โอ้สะพอนเลี้ยง ปลาโต
อืม
คือสิคักเนาะ เบิ่งเบิ่งชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
หวาน
อืม
อ
ได้พักื
ม
ลุง
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเร็วมาเร็ว
ท้าไปเลยของ
หมูหัน
คือว่าชาวบ้านบอกเจ้าบ่ซื้อบ่
อืม
บ่บอกใช่บ่มาวางก่อน ฮะ
บอกมันเพิ่นบ่อยู่
บอกก่อนไม่ถึกหันอะนะ บ่ถึก บ่ถึก
บอกเงินนำเราก็อย่า
อืม
ดื้อ
ใช้ผู้ไปเอาที่เขา
อืม
ไปบังเฮ้ยจะยังบ่ซอย ดู
เอามากินรถเอาเมื่อกับเอาไปในตู้ซื่อเนาะ
อืม อันนั้นซอยไป มีบุลุงผ่า
ผ้ามี
เอามาซอย
ก็ป้าหาของผม ผ้ากับผ้าผ้ายาวได้
อืมสิเป็นซอย
ไปเลยจะป้าไปท้าย
อยู่ในหันละ มีเขียงบ่ล่ะซอย
ว่าจะไม่นะ
ได้ใหม่ตัวห้าบอยนังค่ะ ใหม่ตัวได้ห้าบนังค่ะนะลุง ความตัวได้ห้าบนังค่ะซอยใช่แล้ว
บ่ซอยเห็ดเคียงไว้เนาะ
จากเอาไปให้เห็ดเขียงหมดแล้วก็หนึ่ง
จอกกะบ่มีโอ้ยบ่ได้ซื้อมาไว้หลายอันจักไปซะละ
โอ้เจ้าอยู่
ก็บอกว่าบ่ให้เอาหูดังก็เลยบ่เอา
กินน้ำเลย
พี่พี่เจ้าพี่ลากก่อน
อืม น้องเอ้ยอยากกินข้าวจนกระบุกกระบับอยู่
อยากกินข้าวด้วยค่ะ
ล่างก่อน
เมนว่าผัว
เออ กินรถมากินรถ
เอาตั้งค่อยๆตั้งเด้อลูก
บังหมานี่ก็มาตีหางข่อยนี่
เอ๊ะเอาไหม
ซอย
ลุง
พี่พี่ซอย
ไม่ใช่ใหม่ตัวที่เฮาบ่นัง
พี่พี่พี่
เอาสดรถเด้อสุดเด้อนี่เอา
ไปดิพี่
จำบ่ถึงนี่
เฮาบ่นังพอดีแล้ววะ
คือเลขสองตัว
บ่แล้ว
ไป
สะพอนะ หกหนึ่ง
คันคอนเฮาบ่นังเลย
เจ็ดเช้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอ๋อท้ายท้าย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้า
ท้ายเลขหกตัว
สดรถนี่ แซ่บได้ยำปลาหมึกนี่เอาลองเบิ่ง
อืม ป้าสิซอยนี่เด้เด้เนาะ
เก้าเจ็ดเก้า เอากินซื้อที่มา
คือว่าลุงตายกำลังกิน
ซอยเบิ่งดูลุง
มาลุกช่วย
ซอยยากเลย เฮาสิ
มาจะกินนี่บ่
บ่เฮาสิเอาเอาจานมามาถะหับ เบิ่งเอาจานหับก็เด้อ
ห้าง
เอา เฮ็ดเอาได้
เราซอยแล้วก็ไปต้องไปเอา
เนี่ยหมดหมดในแก้วน้ำ บุย
นี่แจ่วหมู
ปิ้งหมู
เอ๊ะ
เราก็จงให้เป็นตอนหนึ่ง
ดูไปแล้ว
ใส่เมื่อโหลดนะ
ซอยเบลอป่ะ
จงไว้จงจงไว้ตอนหนึ่งชนี้ก็
บ่ใส่เมื่อโหลด
ซอยเบลอ
พอแล้ว บ่จงไว้
เมื่อก็เอาเมื่อก็ว่าในตู้จะซื้อบ่ได้กินน่ะ
ซอยเบลอ
จงไว้
ใส่เมื่อโหลด
ไว้ให้เป็นนั่งจ้ะ
จงไว้เออให้ฉันละให้ไว้ให้พี่นางตอนหนึ่ง
ให้ ให้ป้าก็ได้ อะไรให้ป้า
มานั่งเลย
บอก เป็นยังไงมูนังให้สักฝั่งนะบ้า เออจะนายมูกนังกัน
เอาเอา ซอยไปเลยบ่
เอาไว้ดีเอาไว้ดีเด้อ
มาเป็นนั่ง
สั่นมามากินนะ
มันบ่เบิดดอกอันนั้นก็ อืม อืม ป้าไว้หั่น
เอาไว้ให้ป้าเด้
ป้าไว้หั่น
เอาไว้ให้ป้า จะจักโมง เขากินแล้วกับพอดีหกโมงครึ่งที่เมื่อหอเรือน พี่เขาไปซื้อเลขแล้วค่อย
ชื่ออะไรเงี้ย
เขาเกินมา ยังไปซื้อเพื่อ
อันเก่าก็ซื้ออยู่บ่
หืม ซื้อเหรอ
ตัวตัว ตัวตัวเก่าตัวเก่งมันตัวเล็กเล็กไทยก็ซื้อ
อืม อืม วันนี้หาเก้าก็มี
ลุงก็ลุงก็สิชื่อน้ำ แต่มันบ่หลายโต
หลายมี
ต้องน้ำแป๊ก
หาเจ็ด หาแปด หาเก้า สี่เจ็ด สี่แปด
บ่จื้อดอก
สี่เก้า
บ่จื้อคันบ่จด
นะ
บ่จื้อคันบ่จด มันยังจด
เดี๋ยวเขากดใส่โทรศัพท์ให้เจ้าไปดิ
อืม
เรามาถ่ายเอาจังหน่อย
หรือว่าถ่ายกล้องเราก็ได้ มันชื่อมันเองอ่ะ ไปเที่ยว
ลงทุนหลายบ่
มันหลาย
สามแสน
อืม
มันหลายอืม
ว่าเจ้าน้อง
ข่อยลงเท่าไรแล้วข่อยใส่ปองละสามพันสี่พันเขาเบิดใส่ปองหน่อย
อืม
ใส่ปองหน่อยก็บ้าพันปองละพันสองพันก็บ้า ปองละเศร้าสามสิบผม
เดี๋ยวผ่าตักเอาไว้
กินข้าวหวังแรง
หึ
โอ้ยจอกยางกับผมมีเนาะ
เราเรากินข้าววางแรงกินข้าวเนี่ย
ข้าวกับปลาทู เมื่อชื่อปลาทู
น้ำข่อยปลาทูกับบริสุทธิ์กิน
หมดเป็นลอยไปลอยมาอยู่
มาหมักปลาทู
จอกอันนี้นะ
นวลที่เจ้าทีนี่ใหญ่ได้บุญอ่ะ
อยู่นะจานฮะ
อืม
อ๋อ
วงดนตรีใหญ่นะ ทำ วงดนตรีหนุ่มผู้ไทยผู้ใดระดับหนุ่มผู้ไทยผู้ใด
เอา เอิ้นพี่น้องกินข้าวน้ำน้ำไหม โอ้โต กินข้าวกับ
กินบ่สิปั่น
ต้องเอิ้นนั่น
บ้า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 บ่บยา
อืม
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
บ่แซ่บเป็นปอม
อืม
กินข้าวน้ำชุติมาเด้
กินบ่แซ่บ
อ
เนาะ
มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่พัว
อืม
ถึงก่อนนี้หลานหลานเจ็ดหลานแปด
กินล่ะ ดีนะมันถือ สมมติว่า
จะกุ้งอ่ะ
เราลงทุนสองสามแสนก็ได้เป็นล้านก็ แบบนี้ มันบ่มีจอกเลยลูก
จอกหันเอาให้เขาเป็นหนามเขา
เขากินข้าวกินน้ำ
โอ้ยจอกอันนี้ก็ได้ มาครับ
แล้วก็เช้าเลยกว่า
หืม
เช้าเลยแล้วก็
ยังยังยังบ่เลย
แล้วจอกให้มือ เอามาเลยให้เมียเลยจอก เมียสิกินหัง
เนี่ยจอกอืมจอกมันก็มีนี่โอ้
กระจอกก็มีอยู่
อืมจอก จอกก็มีผัดเบิด เชื่อคนบ่ได้ล่า
สดบนพาน ไปเอากับเมื่อบ่
อืมอ้าวว่า
เดี๋ยวจะพอนจากเมื่อละ
เมื่อไรจะมาเมื่อเสร็จจะจะชิถ่ายเอาบลุง
อ้าวจบคลิปเพียงซำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสหายพากับสหายแป๊กป้าโตกินลากท้ายหมู แซ่บแซ่บอีหลีป้าโต คักคักหลายคักหลาย